คู่นี้ก่อน คู่
อึ่งเขาคู่มันแหละ
อึ้งกับคู่มันแล้ว
มันน่ะ
ฟัง ยิก
สองคู่ไง
สองคู่ มันหนาแค่กันเลย นี่คู่นึงโอ้ คักเขา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับพี่น้อง วันนี้ ฝนตกตั้งแต่ช่วงตี 3ตี 4เนาะ ของไม้เนี่ยครับมื้อนี้เฮามาไม้บ้านแจ้งไงเนาะเฮาว่าสิพาพี่น้องมาไต่อึ่งคือเก่าครับ ส่วน FC เฮ็ดใจเย็นนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้เก็บแล้วล่ะเฮ็ดก็ได้บ้านเฮาบ่ทันออกครับบ้านเขาเจ้าเพิ่นไปก็บ่ทันเพิ่นครับ คนหลายครับ ออกแต่เฮ็ดผึ่งขมเนาะเพียทีมงานเฮา บ่าวเพชรครับก็มาโอ้บ่าวเพชรมื้อนี้เอาแม่บ้านมานำครับ <laughs> ยามมื้อเช้าเขาเจ้าว่ามันห้องเลยครับทีมงานเฮา ลูกพี่ใหญ่โอ้ลูกพี่รุ่น
เจรุ่นกระเจ๊ขวัญ
เจ๊
นี่แหละของก็มานะโม
สวัสดีค่ะ
แมงน็อตกับมาครับนี่หัวหน้าทีมเฮาไอ้น้อย
สวัสดีครับ
ไอ้น้อยแต่ไม่น้อย
ไอ้น้อยแต่บ่น้อย
สวัสดีครับค่ะ
ยายออนมาหอดได้แล้ว
อีกคนนึงครับ พูดไป พี่บ้าบอย
ครับ
ครับนาลูกจ้างอิสระนี่เจ๊อุ้ย
สวัสดีจ้าเจ๊เว้ย
โอ้เจ๊อุ้ยคนหมาน
เป็นการมาเจ๊โว้ย
คนหมานคนหมาน ครับหมายของเฮาสิขึ้นไปบ้านแจ้งใหญ่เนาะบ้านแจ้งใหญ่น่าจะขึ้นอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับ หมายนี่อึ้งบ่ทันนี่ออกครับพี่น้องอาจสิสงสัยว่า พากันจับอึ่งจังได๋ปีหนึ่งคือจับหลายเที่ยแถวบ้านเขาเจ้าคือพากันออกปีละเที่ยนึงคือว่าฝนมันบ่ได้ตกพร้อมกันหมดทุกหมายเนาะพี่น้องเนาะเฮากะ ตกบ้านใดพื้นที่ใดเฮาก็ไปจับหม่องนั้นครับ นี่ ก็ใกล้สิหมดหมายแล้วล่ะ ไอ้สิส้นทางนี้บ่ทันออกครับไปลุ้นกันเนาะคำพุ่นล่ะครับ ว่าสิห้องหลายห้องหน่อยสิมานประมาณจังไดมื้อนี้ครับ นี่ครับเขาคู่แล้วครับเนี่ย เผา นี่ตัวแม่ตัวนึง
โอ้
โอ้มาหอดง่ายมาเขตบ้านกระเทาเนาะพี่น้องเนาะ
เขตอำเภอซับใหญ่พี่น้อง ย้ายหมายมา
เดี๋ยวครับ คู่
อึ่งเขาคู่มันเหรอ
อึ้งกับคู่มันแล้ว
มันน่ะ
ฟัง ยิก พีกพีก
โอ้
มักขี้ดินมันเลยครับ
ต้องสังเกตดีๆ
เฮียเฮียเฮีย
หยิบก้อนเอาไม้
อุ้ยเหยียบเหยียบอึ้งเหยียบอึ้ง
<laughs> ไหน
โอ้ยอยาก เขากูมากินหมดเลย
ต้องสังเกตโอ้
พี่น้องเบิ่งมึงนี้
เปิดเปิดเปิดเอ้าคือมีสามโอ้
ปืด สองคู่
แพ็คคู่ สี่ตัว
หักเลยครับ
ไหนไหนไหน อันนี้ไม่มีคู่ สังเกตดีๆ
โอ้
เจออีกแล้วอุ้ยระวังหมดระวังหมดดิ
นี่สองเลย
วางรถสวิงอะไม่ได้ตักหรอก
โอ้เจ้าคือยังปลูกผักเนี่ย
โอ้โห
อยู่ผู้เดียวเลยนะ
หมานแท้นั่น
อยู่ผู้เดียวเลย
น่าแกมาก่อนเนาะ
คัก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 
โอ
ปัจจุบันนี่ดี้นะ โอ้จังเลยเนาะ
โอ้ลื่นลื่น
โอ้ คักเลยครับ
ไปเรื่อยๆ
พูดอะที่ต่อไปนี้ ครับไป อีกตัวนึง
เดี๋ยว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  มารับจ้าง
โอ้อึ้งบ่ได้ห้องครับเพราะว่าเฮามานี่เดี๋ยวมันเข้าคู่มันแล้วนี่ จังเลยเฮา ฟุกอีกมือครับ
สามแต้ม
ใส่เต็มท้องเปี้ยบ่อยเนาะ ที่โตแม่เลยครับ
โอ้ นั่น
โอ้หลุดจากกัน
ปลา
ทางหินนี่ แบบแบบ
แวบแวบ
แบบ
นั่นดีนั่นดี
แบบ แบบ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 อีกแบบแบบ
เขาคู่มักป่าเนาะ
เนียน
เต็มกำมือเลยสี่แต้ม
โอ้
เอ้า
ตังเลยครับ
เปิดป่ามีแต่อึ่ง
หอแบบ
ตัวใหญ่แท้เก็บเหยียบอึ่ง
โอ้ห้อยออกจากบ่อ
มันบ่าวเพชรกับบ่าวบอยอยู่ฝั่งนั่นกับพี่น้อง
เอามุมสูงเอา
นี่แหละ
ดึงมัน
ระวังน้ำ
ข้างหลัง
ระวังน้ำเด้อ
ครับ
มันจะอึ่งเข่าคู่เนาะ
สุดยอด อึ้งเข่าข้างหลังด้วยเข่าคูหน่อยเลย
กระโดดมาหาถุงปุ๋ยบ่าวบอย สอง อู้นี่อีก
ตัว โอ้หมูจอย
นี่ล่ะ
นี่เลย
นี่เดนี่เดใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเห็นหลายคู่ก็นี่อยู่
อ่ะ
นี่คู่นึง
โอ้ อยู่ในรูด้วยนะ
แม่นครับเป็นหู
เจาะออกมา
โอ้โห มือกับติดขี้ตมมาแล้วครับ โอ้ครับ เห็นมาเนาะคุณ
อืม
โอ้สองคู่ สองคู่
นี่นะเขาเรียกอะไรนะอึ่งมักฝัง
อึ้งเข่าคู่มาฟัง อีกคู่หนึ่ง
โอ้โห แบบนี้แม่เนาะ
อีกคู่หนึ่ง อีกคู่หนึ่ง
ไหนล่ะ โอ้
สองคู่ เห็นปะ
เห็นบ่พี่น้องเอ้ย
โอ้
ใส่ถุงใส่ถุง
จับแป๊บเดียวครับ
นี่แม่น้องน็อตเห็นตรงนี้แวบๆ
นี่แม่นถึกเหยียบถึงแมงน็อตนั่น
โอ้ยอย่าพอดอึ่งคนนี้ไม่เห็นเนาะ
เหยียบฮอดอึ้ง ใส่แมงน็อตเห็นมั้งไหน
นี่
โอ้พี่ตัวนึง พี่ โอ้ยสักคู่นึง
นี่คือเขาคู่เนาะ
แม่น
<laughs> รุดใหม่รุดมือเอา โดดโดด
โอ้โดดเหยียบอึ้งแล้ว เหยียบอึ้งแล้ว
เอา ป๊าดมองนี่ได้หลายคู่เลยเนาะ
สู นี่แม่ครับ ฟัง คู่นี้ก่อน คู่ พี่อีกคู่หนึ่งครับ ผมว่าจะไปเอาถุงลงครับ ถุงนั่นห้อยเต็มแล้ว
อืม <laughs> ที่สองของเราพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆ
ครับอันนี้ตัวแม่ นี่เขาคูหมักฟัง
อืม
พี่ครับพามาเบิ่งหน่อยมาเบิ่งหน่อย แม่มาบ่ต้องลงมาก็ได้ ไม่ต้องขึ้น
โอ้
นี่ เห็นไหม
สองคู่เนี่ย
สองคู่ หันหน้าใกล้กันเลย นี่คู่หนึ่งโอ้โห คักเขา
นี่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  บอก
เบิ่งแน่น่ะพี่น้อง ว่า
โอ้โอ้ลื่นลื่นลื่น
เราก็ต้องมาก็ได้
เอาจับมายืนถ่ายอยู่นี่ละ โอ้โหไม่ตัวใหญ่ใช่
นี่สองคู่นี่นั่นอีกสองคู่อ่ะ นี่อ่ะ เดี๋ยว
มันชัน แม่น้องน็อตเลยไม่ลงไปถ่าย
เป็นหมื่นครับแม่งรถลงมาบ่ได้
นี่ คักเท่าไหร่
เดี๋ยวเจียวเทียบใส่ตะไคร้ครับ ที่ถุงก่อน
รอบแรกของเราพี่น้อง จับแป๊บเดียว
มัด
สอง ตัวเมียสองเลยเนี่ย
แมน
โอ้ยเหยียบมันเหยียบ
แมนห้อยเหยียบบ่ติ นี่ครับโอ
โอ้
ย้
ย
พูดอีก โอ้ย จังบ่บาทนี่
จังอยู่ ทำอะไรบ้าบอย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เคลียร์หาเห็ดเนี่ย
เคลียร์หาอึ่งเนี่ยมันเคลียร์หาเห็ด นี่แหละมึงเท
เลาะจนได้ดี
ฟ้านี่มีสี่คู่เลยว่ะบ่าว
ฮะ
นี่สี่คู่เลยไหม
อ๋อจุ่มยุงเดซี่คู่นี่ไอ้ยูนี่ก็สามคู่
สี่คู่เตี๋ยหรือสองคู่
โอ้
โอ้โหหล่นไม่หล่นมือ
ยไม่กอด
ไม่กอด ไปถ่ายบ่าวบอยกันนะ
เฮ้ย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  ฝั่งใครฝั่งมันเด้
ห้าคู่
ไหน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 
เย็บได้แล้วสี่คู่เนี่ยดูนี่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 
โอ้โหมันอยู่จ้อน้ำเลยจ้อ
เลิกกันนี่ เหี้ย
อ้าวบ่าวบอย เจอแล้ว หนึ่งคู่อุ้ย
เอาเลยลงน้ำ หมักฝั่งผักแข่มัน มันพอเขาได้ไวดู
โหห้องมันกำลังขี่ลงมาอีกเนาะ
เนี่ย เอา
ฮะ บ่บอยแมนตอก20 โลเลย
โอ้ยท่านได้ถึง10 โลเลยมาพร้อมกัน
นี่คู่นึง
เอาจกเอาจกเอาละอ่ะ
ที่มา มุมกับมุมเพชรมึงไปดูมุมมึงนั่นตรงนั้นมึงเด้ง เดี๋ยวมึงไม่ไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปดูให้
เดี๋ยว เอาหมองเองมึง
<laughs> นี่
โอ้โห ของแท้เลยดิเบา
ของแท้ของแท้
แค่อีกแล้ว
<laughs>
นี่นี่นี่ใต้ขอนนี่ใต้ขอน
นี่ บอยเอาน้ำคุณ
ไม่ได้เขี่ยเห็ดพอดอกพี่น้องเลย
มันดีเถอะวะ
เขี่ยหาเห็ด เขี่ยหาอึ้ง
เชียหาอึ้งหมักอึ้งหมัก
ว่าจะไปเขี่ยเห็ดพอเลยพี่น้องเอ้ยฝนตกก็เลยหาอึ่งก่อน
เลือบเลยเนาะ
เอาเขี่ยบ่บอยเขี่ย
เขี่ยจนจะเมิดบอลเขี่ยแล้วดูร้อยมันลงไปแล้วหนู
เดี๋ยว
นั่นไปหาบลูทูธเอง
<laughs>
เอางามกันเบา
อยู่ใต้ขอนสิเอาเปิดเปิด
ไหนนี่
โอ้สองคู่เลย
โดด ล้างน้ำก่อน
อยู่ใต้
ขี้ตม
สี่คน
เรื่อยๆครับเรื่อยๆ โอ้นี่คูนึงครับ บ่ได้ใส่ถุงมือด้วยพี่น้องมันเป็นขี้ตมครับใส่ถุงมือแล้วมันเปื้อนเนาะยังจะเปื้อนไปหนา โอ้ย
อีกหนึ่งคู่ เจอ
มาอีกแล้วครับ อีกแล้วอีกแล้ว
โอ้ เบามาเก็บมาเก็บ มันก็ไม่มีตัวผู้ล่ะ อันนี้มีคู่ เปิด
เอาเนี่ย
บ่าวบอยไหม
พากันหมุนป้าหาปันนั่น
ไหนยกเนี่ยบ่าวบอยยกโอ้โห
โอ้นี่
เคลียร์เก่งเอาเจอแล้ว
โอ้ ต้องเชียร์แบบบ้าบอยดิไม่กี่ได้
นี่เป็นรับจ้างมันอีกแล้ว
ไปเอาไม้เคลียร์เฮ็ดมาเคลียร์อึงก่อน
เนี่ย
เอา นั่นน่ะ
มักเป็น
ต้องเปิดดีๆ
มาไหลก็มุมนั่นครับแก
อยู่ใกล้ยา
มุมนั่น
เอา
ทางกันนะ
เอา
โอ้ยังคักเลยนี่น่าลูกจ้างมุมนี่
ค่อยๆเปิด
เดี๋ยวขอนั่นมัด
แหวกแหวก ปุ๊บ
อยากจับอึ้งพี่น้อง เคยพอว่า แบบนี้ เฮากับหัวก็เคยคือกันล่ะครับ <laughs> จังแล้วเฮา ครับ อาจสิบ่ชัดเด้อพี่น้องเด้อมันหก แต่เห็นตัวแม่ตัว นั่งเอ็ดเปียดอยู่บ่
ไหน
เนี่ยอู้ นั่งเอ็ดเปียดเลย
นี่ที่สามได้นี่พี่น้อง
<laughs> หมานครับ
ถุงละนิดละหน่อย
หมานแบบว่าต้องตัดอะ จอด
สองคู่เลยติ
โอ้ โดด
บ่าวเพชรหมานบ่บ่าวเพชร
ต้นแม่อู้ ต้น เอาต้นนี้ก่อน
สองเลยต้น
โอ้
อู้ไม่ใช่ตัวเมีย
ตัวเมีย
ไข่เต็มท้อง
ยอด ยอด ตัวเมียลง
เปิดเปิด
โอ้สุดยอดครับ
หนึ่งคู่
เขาคู่อีกแล้วครับ ได้ฉีดตมพี่น้อง เขียวคู่หนึ่ง เห็นบ่หมักฟังอยู่นี่ครับ ตัวจะหัวน้อยหนึ่ง
ไหนเจ๊กระแตมันบ่ แม่บ้านบ่าวเพชรจ้ะ
พอได้อยู่จ้า
ไหน โอ้ถุงใหญ่แท้
เสียเฮ็ดเพาะ
เสียเฮ็ดพอเตี๋ยแต่ว่าเจออึ่งเนี่ย
แต่ว่าเจออึ่ง
โอ้หายง่วงนอนเลยเนาะ
หายง่วงนอนเลยตาแจ้งว่า
ตาแจ้งวาบเลย ไหน อู้ เซียนแท้
เจอของไงพี่น้อง
<laughs> เอาเคลียร์เคลียร์
ไม่เขียวเนาะ
ไม่มีเห็ดเพาะเนาะ แล้วก็เคลียร์อึ่งเลยเนาะ ไหนเห็นอยู่ไหน
อู้ไก่ครับ
ในป่า
เดี๋ยวปล่อยมาทายให้พี่น้อง
ไม่ได้ถือถุงมา
ทีละสอง บ่ได้ถือถุงมาครับ
เต็มกำมือเลย
ครับ คู่หนึ่ง
เอา
เพียในป่านี่
หล่นไม้หล่นมือ
หล่นไม้หล่นมือเลยพี่น้องเอ้ย จังบ่
เอาไปใส่ถุง
หล่นแล้ว
เดินไปเดินมาบ่ได้ถือถุง เต็มกำมือเลยพี่น้อง เจออีกไหม
มาตัวแม่โดดมาครับ
ใส่ถุงใส่ถุง
โอ้โห หล่นมาอย่างนี้กัน โอ้ สุดยอด แมงเมาแมงเมา
บ่าวเพชร โอ้ ใช้มีดเขี่ยเลยหรือ
โอ้ยบ่มีแล้ว
โอ้ ย
ยันขี้เกียจ
เออ แมงป่องตะขาบเนาะ
ครับ
สัตว์มีพิษ เปิดหาเงี้ยเหรอจ๊ะพี่น้อง
ไปเรื่อยๆพี่สองแม่
ไหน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  อยู่คู่กันดีแท้ เอาจับบ่าวจับ บ่าวเพชรก็หมานบ่าวบอยก็หมานนายลูกจ้างก็หมานจ้ะพี่น้อง
ไปครับ โอ้ทีมงานเขาถ่ายอยู่คุณ เอาไปสรุปผลงานกันเนาะ มาครับพี่น้องบาทเนี่ยมาเบิ่งผลงานการจับอึ่งของทีมงานเฮามื้อนี้เนาะนะครับ นี่ของเฮา ของทีมงานเฮารวมกัน เจ้าหนึ่งบ่ได้เอามาห่วมครับพี่ผู้เจ้าหนึ่งพุ่น นะครับ สุดยอดครับมื้อนี้ถือว่าเป็นอีกมื้อเนาะที่เฮามีความหมานเนาะที่แรกเฮาก็อยู่บ้านแจ้งมื้อนี้เฮาย้ายมาวังตะเท่าครับ คลิปของเฮามื้อนี้อาจสิบ่ยาวปานใดเนาะเพราะว่าเฮาสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่ตอนเฮา จับอยู่ทั้งโคกครับตอนเฮาตักนี่เฮาสิบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะเอาครับจังได๋คลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แหละครับจังได๋ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ